สวัสดีตอนเช้าจ้ะพี่น้อง เก้าโมงหิมะตก <laughs> ฉันปลูกผักแล้วนู่น ฉันเอาผ้าดีว่าฉันไปเอาไอ้นั่นคลุมไว้เนาะพลาสติกเนาะ ผักกำลังงอกจ้ะผักไอ้ หัว หัวผักกาดจ้ะ lettuce จ้ะ Radieschen จ้ะ แล้วก็ในบ้านบ้านไอ้ในบ้านกระจกฉันก็ปลูกผักกวางตุ้งเอาไว้ เดี๋ยวให้โอลิไปจุดเทียนให้ ในบ้านกระจกเราจุดเทียนได้จ้ะ โอ้โห เมื่อวานนี่ฉันดูข่าวเขาบอกว่าหิมะตกแต่ว่ามันไม่ใช่ตกแถบนี่มัน มันตกแถบอื่นนะ <laughs> ก้อนใหญ่ด้วยพี่น้องคือจะหลายอยู่ดอกเนาะดูว่านั่นน่ะฟ้าเหมือนจะตกแรงอยู่เนาะ <laughs> ปุยยังใหญ่เลย ตกมาก้อนใหญ่หิมะจริงๆเด้อพี่น้องนี่มันไม่ใช่หิมะฝนเนี่ย หิมะปุยๆเนี่ยจ้ะ เนาะ โอ้ยเดี๋ยวมาดูกันสายๆพี่น้องว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูผักด้วยจ้ะ <laughs> ผักคะน้าเดี๋ยวเอ่อผักกวางตุ้งเนาะเดี๋ยวให้โอลิไป ไปไอ้จุดเทียนให้เนาะ พออุ่นๆสักหน่อย จ้าพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบจ้ะ